三将魚の半蔵をなめるの。
สวัสดีครับ อ่าฮันโซซาลาแมนเดอร์ก็เข้ามาเรียบร้อยแล้ว เป็นนินจาระดับ เอส อาร์ นะครับ ใครที่เติมได้ก็ดีใจด้วยนะครับ อ่า เราไปดูกันเลยนะครับว่า ตัวเนี้ยมีลูกเล่นยังไงแบบไหนก็ผมก็เล่นใน ระยะหนึ่งแล้วแหละ ก็ยังไม่เก่งมากเท่าไหร่ ถ้าพูดแล้วเสียงไม่โอเคหรือว่าอะไรก็ขออภัยด้วยครับ เป็นหวัด <laughs> ว่าจะลงตั้งแต่นานแล้วก็เป็นไข้เมื่อคืนไม่ได้ลง อ่ะ ไปดูกันเลยว่า แต่ละ skill มันเป็นยังไงอ่ะ การตีธรรมดาก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ครับ มีหกจังหวะนะ อ่ะ จังหวะในการดึงก็คือมีอยู่สอง สอง step ก็คือตีสองจังหวะ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง อย่างนี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อ่า นี่แหละครับ ตีธรรมดาก็จะประมาณนี้นะครับ อ่า ผมจะรีวิวไปอย่างรวดเร็วเลยนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่ค่อยมีเวลามากมายเท่าไหร่ อ่ะ ต่อไปนะครับ skill ที่หนึ่งก็จะเป็น อ่า อัญเชิญสลาแมนเดอร์นะครับ ตัวสลาแมนเดอร์มานะครับ อ่ะ ไอตัวสลาแมนเดอร์เนี่ยเราสามารถอัญเชิญลงข้างล่างข้างบนได้หมดนะครับ ได้ทุกเลน อ่ะ เลนบนอย่างนี้ก็ได้ เลนล่าง อย่างนี้ก็ได้นะครับ ประมาณนี้ อ่า ไอพวกคิโรบีหรือว่าอะไรที่มันแปลงร่างมา ที่ใช้แบบคัมภีร์ไอตัวแข็งก็สามารถจับได้ครับ งาบแบบนี้เลย นะครับ ประมาณนี้ อยู่เลนบนก็งาบได้นะครับ จับตัวได้ประมาณนี้ โอเคครับ ต่อไป skill ที่สองก็จะประมาณนี้นะครับ เมื่อกดธรรมดา จะเป็นการดึงโซ่ออกไปครับ
好機は逃さない。
ประมาณนี้นะครับ
どこを狙って
อ่า กดธรรมดานะ
止めてみせる。今
อ่า ต่อไปนะครับ skill ที่สอง เมื่อเรากดแช่ไว้ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ หมุนครับ ลง ลงได้ทุกเลนครับ ขึ้นบนลงล่างได้ครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ ขึ้นข้างบนก็ได้ อ่า อ่า ก็จะประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับ อ่า ฮันโซซาลาแมนเดอร์จะไม่มีขอนไม้นะครับ เมื่อศัตรูทำการโจมตี อ่า มันก็จะเป็นประมาณนี้ หายตัว ก็ประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเราไม่เลือกที่จะหายตัว ก็คือเราสามารถวาร์ปได้นะครับ นี้ได้นะ อ่า ประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะมาบอกเทคนิคนะครับ คือปา skill ที่หนึ่งเอ้ยไม่ใช่ปา skill ที่สองคือ skill เนี้ย
わしの全力を見せてやる。
ปา skill ที่สองมาหาตัวตีนะครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้
どこを狙っている。今こそ攻め時。
อ่า ประมาณนี้นะครับเป็นเกาะนะครับ สร้างเกาะขึ้นมา
止めてみせる。好機は逃さぬ。好きに呼ぶがわしが抑えて
มันใช้เคียวในการสร้างเกาะนะครับ
わしの全力を見せてやる。
เมื่อศัตรูทำการโจมตี มันจะเป็นยันระเบิดขึ้นมานะครับ ดูนี่ครับ อ่ะ ดู
止めてみせる。
ดูให้มาดาระมันตีก่อน เห็นไหมเห็นยันระเบิดปะอ่ะ ประมาณนี้
今こそ燃えるがいい。
อ่ะ ประมาณนี้นะครับ สามารถโต้ตอบได้
好きに呼ぶがいい。わしの全力を見せてやる。わしが抑えておく。
อ่ามันไม่ตีไม่ยอมตี
止めてみせる。
อ่า ประมาณนี้นะครับ โอเค ส่วน ulti ก็ แรงมากเลยนะครับ มันเป็นพิษนะครับ อ่า ดูนะ ulti ไม่สามารถต่อเนื่องได้นะครับ ข้อเสียก็คือประมาณนี้นะครับ
イブス。圧倒的な差を教えてやるとしよう。
อ่า โอเค ต่อไป เราไป พี วี พี กันนะครับ โดยการที่ใช้ ฮันโซซาลาแมนเดอร์ นะครับ ไปดูกันเลย
戦闘開始。
わしが抑えておく。イブス。圧倒的な差を教えてやるとしよう。好きに呼ぶがいい。ガラ空きだ。こんなことが。
勝負あり。だいにかい戦、戦闘開始。
どこを狙っている。わしの全力を見せてやる。
圧倒的な差を教えてやるとしよう。力なき者はわしに従え。
勝負あり。だいさんかい戦、戦闘開始。
口寄せの術。止めてみせる。と、ああ、せよ、ここだ、当たらん。万象天院。神羅転生。イブス。圧倒的な差を教えてやるとしよう。力なき者はわしに従え。
อ่า เป็นไงกันบ้างครับ อ่า นั่นแหละ ในการ พี วี พี ของ ฮันโซ ซาลาแมนเดอร์ ก็โหดในระดับหนึ่งนะครับ ต่อไปนะครับ ผมก็ อ่า ลืมนะครับ คัมภีร์ใหม่มาพร้อมกับ ฮัน ไอฮันโซนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อ่า พุ่งหลังพุ่งหน้าเลยนะครับ เนี่ย ประมาณเนี้ย ประมาณนี้นะครับ คัมภีร์ใหม่นะ ใครเปิดคัมภีร์แล้วก็จะได้คัมภีร์นี้มาเลย เปิดคัมภีร์ซีซั่นแล้วก็เราจะได้คัมภีร์นี้มาเลย โอเคครับ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ กำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อไปด้วยนะครับ โอเคครับ ไปแล้ว
イブス。圧倒的な差を教えてやるとしよう。